คุณเชื่อเรื่องกฎแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ คุณเชื่อ ในคำพูดในความเชื่อมั่นของตัวเองไหม มันสำหรับเราอะเราขอใช้คำว่าเป็นกฎแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง อย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเราเข้าประเด็นเลยก็คือแบบเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ย สมมุตินะ เอาเริ่มต้นก่อนตื่นนอนมา เราไปพูดกับตัวเองที่หน้ากระจกว่า เฮ้ย เราอะสวยอะ แล้วก็แบบ ฉันสวย ฉันเก่ง ฉัน ดี ฉันแบบ โอเค คือแบบอวยตัวเองอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะ อวยไว้ก่อน แล้วก็แบบว่า เวลาที่เรากำลังทำอะไรสักอย่างนึงอยู่ เอาจริงๆนะ เราไม่ได้มั่นใจหรอก แต่ว่า เคยได้ยินปะ ปากดีเป็นศรีแก่ตัว ซึ่งเราอะเป็นคนไม่เคยพูดเลยนะ แบบบางทีเราจะบอกว่า เราไม่มีตังค์ เราไม่สวย เรานิสัยไม่ดี เราห่วยแตก เรานู่น เรานี่ เราไม่เก่ง เราอย่างนั้น เราทำไม่ได้หรอก อะไรเงี้ย ซึ่งเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย เราเปลี่ยน mindset ตัวเองหมดเลย บอกว่า อ่ะ สมมตินะ เราจะทำอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำจริงๆเงี้ย แล้วเราก็บอกตัวเองว่า ฉันทำได้ เนี่ย ฉันทำได้ และฉันต้องทำให้ได้ สมมุติว่าคุณมีเป้าหมาย อันนี้เราขอยกตัวอย่างเรื่องเป้าหมายแล้วกันนะ ว่าถ้าคุณมีเป้าหมายอ่ะ เราพูดกับตัวเองไว้เลยว่า ฉันทำได้และฉันต้องทำให้ได้ แล้ว เราไม่ได้บอกว่าทุกวันนี้เราทำได้หรือทำไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นเหมือน คือบางทีเนี่ย มันไม่ได้สำเร็จหรือ ที่เราทำได้อ่ะ มันไม่ได้เกิดจากการที่ ปากเราพูดหรอก แต่ว่า พอเราพูดกรอกหูตัวเอง แล้วก็ยัดคำว่า ฉันทำได้ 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 ใส่สมองของตัวเองทุกวันเงี้ย มันจะเกิด ปฏิกิริยาที่ตอบสนองโดยอัตโนมัติแบบว่า เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นกลไกอย่างนึงที่แบบ เราจะมีความแอคทีฟ เราจะมีไฟ เราจะมี กำลังใจโดยอัตโนมัติอะทุกคน นึกภาพออกปะ แบบ เรามองตามความเป็นจริงนะ ไม่ได้แบบ พูดแบบเหนือธรรมชาติ หรือว่าพูดแบบโอเวอร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย แค่เราแบบมานั่งคิดว่า ทำไม บางทีเราพูดแบบเนี้ย แล้วมันเคยเกิดขึ้นจริงไงทุกคน เราก็เลยแบบ ยกมาพูดว่าแบบ สรุปว่าการที่เราพูดแบบเนี้ย มันเกิดจากอะไรที่มันสำเร็จจริงๆเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันสำเร็จเพราะความพยายามของตัวคุณนั่นแหละ แต่แค่สิ่งที่คุณพูดและพร่ำบอกกับตัวเองทุกๆวันว่าคุณทำได้และคุณทำได้และคุณต้องทำได้ นั่นแหละ มันไม่ใช่การกดดันนะ อันเนี้ยไม่ได้เรียกว่าเป็นการกดดัน มันเป็นการเหมือนให้กำลังใจตัวเองอะ แล้วก็ เป็น ถ้าเปรียบกับการ ไปมูอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นการแบบ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตัวเองแล้วกันว่าแบบ พอเราพูดว่า ฉันทำ